วันนี้ถ้าบางคนยังมีความรู้สึกว่าเป็นปมด้อยตัวเองไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาเปรียบเทียบตัวเองตลอดเวลาทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมเราเกิดมาอยู่แบบนี้ทำไม ครอบครัวเราไม่มีการเงินส่งเสียเราเรียนสูงสูงได้เหมือนคนอื่นเขา พี่น้องเล่นครับ มันไม่ใช่เรื่องภายนอก ภายนอกคือเปลือก คุณค่าคือแก่น คุณค่าคือตัวตนของท่าน ครั้งหนึ่งในการบรรยายครั้งหนึ่งมีมีชายคนหนึ่ง เป็นการบรรยายในต่างประเทศ <coughs> เขาก็หยิบแบงค์ ดอลลาร์ ยี่สิบเหรียญขึ้นมาเขาก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ถามที่ประชุมว่า มีใครอยากได้แบงค์นี้ไหม และคนส่วนใหญ่ในที่ประชุมก็ชูมือขึ้น อยากได้แบงค์นั้น แล้วก็โอเค เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง และหลังจากนั้นเขาก็ขยำขยำแบงค์นั้นขยำขยำขยำจนมันยับยุยี่หมดเลย แล้วก็ยังถามที่ประชุมว่ามีใครยังต้องการแบงค์นี้ไหม ทุกคนก็ยังชูมือเหมือนเดิมยังอยากได้เหมือนเดิม เขาบอกโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาแบงค์ดอลลาร์นั้น เบี่ยงลงที่พื้น แล้วเขาก็เอารองเท้าของเขานะครับที่ อาจจะไม่สะอาด เหยียบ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 แบงค์ดอลลาร์นั้น เหยียบเหยียบเหยียบและหยิบขึ้นใหม่มีคนยังต้องการแบงค์นี้ไหม คนก็ยังชูมือเหมือนเดิม และเขาก็บอกว่า พี่น้องรู้ไหม คุณค่าของมัน มันไม่ได้หายไปตามสิ่งที่แปดเปื้อนหรือสิ่งที่ยับยุยี่หรือสิ่งที่มันถูกกระทบด้วยอะไรก็ตาม ยี่สิบเหรียญมันก็จะมีค่ายี่สิบเหรียญมันไม่ได้ขึ้นกับว่าเมื่อมันยับยุยี่แล้วมันหายไปหนึ่งเหรียญสองเหรียญ มันไม่ได้ขึ้นกับว่ามันเปิดเปิดเปื้อนไปแล้วมันถูกกระทืบแล้ว <coughs> แล้วหลังจากนั้น หลายครั้งเวลาเราเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์หลายอย่างเรามาถึงจุดว่าชีวิตเราแย่มากเลยวะทำไมเราเป็นแบบนี้ต่างๆแล้วเราก็ซึมเศร้าไปกับชีวิตต่างๆเหล่านั้น พี่น้องวันนี้ไม่ว่าท่านเผชิญอะไรมาข้าพเจ้าจะบอกพี่น้องว่า ชีวิตของท่านยังมีค่าเสมอในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ท่านคิดอย่างไร มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำแม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่หรือมากน้อยเพียงไหนก็ตามนี่จึงเหตุผลว่าถ้าคนไม่เข้าใจคุณค่าของตัวตัวเราเองนะเราก็จะไปมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าภายนอกเพื่อคิดว่ามูลค่าหรือสิ่งที่เราทำมากมันจะสร้างแก่นของคุณค่าให้เกิดขึ้นภายใน มันของปลอม